สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ้นนะคะ ในวิชาศิลปะ สาระวิชาทัศนศิลป์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด เรื่องทัศนศิลป์รอบตัว สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะคะ ตัวชี้วัด หนึ่ง ระบุงานทัศนศิลป์ในชีวิตประจำวัน เราไปเรียนกันเลยค่ะเราจะมานั่งสมาธิพร้อมกันก่อนเข้าเรียน ห้า นาทีค่ะทัศนศิลป์ในชีวิตประจำวัน เมื่อเรามองไปรอบๆตัวนะคะ จะพบกับงานทัศนศิลป์ประเภทต่างๆ เช่น ภาพวาด หรือภาพถ่ายที่ใช้ตกแต่งห้องนะคะ แจกันรูปทรงต่างๆ ลวดลายบนภาชนะใส่อาหาร ไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนไทย สะพาน ตึก โบสถ์ เจดีย์ สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นงานทัศนศิลป์นะคะ ที่ออกแบบอย่างสวยงามค่ะสำหรับตัวอย่างงานทัศนศิลป์ในชีวิตประจำวันนะคะ ได้แก่ภาพกิจกรรมบนบานประตูที่วัดสุทัศน์เทพวรารามวรวิหารค่ะ หรือจะเป็นสิ่งก่อสร้างในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นตึกอาคารบ้านเรือนนะคะ สิ่งก่อสร้างในอดีตเจดีย์ต่างๆนะคะ พระปรางที่วัดอรุณราชวรวราราม ราชวรวิหารค่ะ นี่ก็เป็นทัศนศิลป์นะคะที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะเด็กๆประโยชน์และคุณค่าของงานทัศนศิลป์นั้น เราสามารถสัมผัสได้ทั้งทางตา กายและใจนะคะ การสร้างงานทัศนศิลป์ทำให้เกิดความสุข ทำให้ได้รับรู้ และทักษะต่างๆมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นงานที่มีประโยชน์และมีคุณค่าต่อความรู้สึก และการใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน นักเรียนสามารถคิดและประดิษฐ์งานที่มีคุณค่าทางทัศนศิลป์ให้งอกงามได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ ความรู้เกี่ยวกับทัศนศิลป์รอบตัว สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอ้นมีแบบทดสอบทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวในบทเรื่องทัศนศิลป์รอบตัวนะคะ ให้เด็กๆทำทั้งหมด สิบ ข้อ สิบ คะแนนค่ะ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ
สำหรับขั้นตอนในการทำ Live Worksheet ก็ไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ให้เด็กๆเข้าไปในลิงก์นะคะ แล้วอย่าลืมพิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่นะคะ และให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงข้อเดียวนะคะ มีแบบทดสอบทั้งหมด สิบ ข้อค่ะ เมื่อทำทั้งหมดครบ สิบ ข้อแล้วอย่าลืมกด Finish นะคะ เมื่อกด Finish แล้วเด็กๆก็ไปดูคะแนนที่แว่นขยายแล้วอย่าลืมแคปหน้าจอคะแนนนะคะ เพื่อส่งเป็นคะแนนเก็บในภาคเรียนที่สองให้กับคุณครูประจำชั้นเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูอ้นมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับศิลปะมาฝากเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ